บี ลอฟท์ ร้อยเก้า กับห้องสภาพดีแต่งสวยที่มาพร้อมกับวิวสวน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมห้องที่น่าสนใจอีกหนึ่งห้อง ในโครงการ บี ลอฟท์ สุขุมวิท ร้อยเก้า ซึ่งสร้างขึ้นในคอนเซปต์ของ Modern New York Loft สำหรับการเดินทางจากถนนสุขุมวิทสามารถเข้าได้จากซอยสุขุมวิท ร้อยเจ็ด และ ร้อยเก้า สถานี บี ที เอส ที่ใกล้ที่สุดจะเป็นสถานีแบริ่งครับ สิ่งอำนวยความสะดวกจะมีล็อบบี้ สระว่ายน้ำ ห้องฟิตเนส ห้องสมุด และสวนบนดาดฟ้าครับ ห้องดังกล่าวจะอยู่ที่ชั้นสอง เป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร มีเฟอร์นิเจอร์ Wallpaper ตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงาม เป็นห้องที่น่าอยู่มากๆเลยครับ ที่สำคัญ ห้องนี้อยู่ในสภาพที่ดีและใหม่มากเลยครับ ในส่วนของห้องนอน จะมองเห็นวิวสวนต้นไม้ มีเตียง ห้า ฟุต ผ้าม่านกันความร้อน ตู้เสื้อผ้า และแอร์หนึ่งตัวครับ ต่อไปเป็นห้องครัว มีตู้เย็น เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน ไมโครเวฟ กาต้มน้ำ และมีเครื่องซักผ้าให้ที่ระเบียงนะครับ ในส่วนของห้องน้ำ จะมีตู้อาบน้ำ shower และเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับ ห้องนี้ยังได้ติดตั้งประตูกระจกบานเลื่อน เอาไว้ระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องครัว ซึ่งช่วยป้องกันแอร์ออกและป้องกันกลิ่นรบกวนเวลาที่ทำอาหารให้ด้วยนะครับ และที่พิเศษสุดๆเลยก็คือ ห้องนี้มีระบบ Sound System ให้ด้วยนะครับ มีสปีกเกอร์สองตัวอยู่ที่ห้องนั่งเล่นและที่ห้องนอนครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับห้องห้องนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นห้องที่มีสภาพที่ดีมีฟังก์ชันครบ พร้อมเข้าอยู่และคุ้มค่ามากๆครับ และถ้าคุณสนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากข้างใต้คลิป หรือติดต่อเข้ามาเพื่อขอนัดชมห้อง ห้องนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ